นมัตถุรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัยทั้งสาม เจริญธรรมเพื่อนสหธมิกเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันหนึ่งวันนี้คือชีวิตวันที่เรามีสิทธิ์จะใช้สอย วันวานผันผ่านไม่หันคอย วันพรุ่งก็ล่องลอยเหมือนสายลม ยศและลาภหาไปไม่ได้แน่ เว้นเสียแต่ต้นทุนบุญกุศล ทรัพย์ทั้งหลายต้องทิ้งไว้ให้ปวงชน แม้ร่างตนเขายังนำไปเผาไฟ อัญเชิญ พระสูตร บรมมงคลสูตร มากล่าวให้กับญาติโยมได้สดับตับฟังก่อนจะได้รับ อนุโมทนา จากพระเจ้าประสงค์ เป็นลำดับต่อไป เมื่อวานนี้ ถึงตอนที่ กล่าวเรื่องของการคบคน เรียกว่าอเสวนาจะพาลนัง การไม่คบคนพาลเป็น มงคล อันสูงสุด เป็นมงคลอันอุดม เป็นสิ่งประเสริฐ การไม่คบคำว่าคบก็เข้าไปนั่งใกล้ ซ่องเสพ พูดคุยสนทนา แล้วก็ ทำตนเป็นเพื่อน เป็นมิตรเป็นสหาย เรียกว่าการคบ คนพาลนี้ก็ทำให้บุคคลที่คบหาสมาคมด้วยแปดเปื้อนตั้งแต่คบเลยเหมือนกับ ใบไม้ที่ไปห่อปลาเน่า ใบไม้ห่อปลาเน่า ใบไม้แม้ไม่ได้มีกลิ่นเหม็นเน่าแต่เมื่อไปห่อปลาเน่า ใบไม้ก็ เหม็นไปด้วย ศัพท์โบราณเนี่ยก็จะใช้คำว่าปลาเน่าข้องเดียว เน่าทั้งหมดใช่ไหม ปลาข้องเดียวกันเนี่ย ถ้าเน่าตัวหนึ่ง อีกตัวอื่นมันก็เหม็นไปด้วย นี่คือจำนวนโบราณไทยนะ ปลาข้องเดียว ปลาเน่าข้องเดียวอันยังจะตายตัวเดียวเน่าตัวเดียวแต่ไอตัวยังไม่ตายมันก็เน่าไปหมดเลยนะกินเหม็นไปหมดเลย นี่ อันนี้คือ อานุภาพของคนพาลที่บุคคลก็ไปซ่องเสพ ใน ตัวอย่างที่ท่านยกไว้เรื่องของคนพาลก็ยกตัวอย่างครูทั้ง6นะซึ่งเป็นเจ้าลัทธิมิจฉาทิฏฐิ พระเทวทัต โกกาลิขะภิกขุเป็นต้นนะ ใครก็แล้วแต่ที่มีปกติประพฤติทุจริตทางกายวาจาใจ บุคคลนั้นก็ชื่อว่าเป็นพาล คำว่าพาลเนี่ยนะ ท่านให้ความว่าอ่อนแอ พละธาตุอ่อนแอ อ่อนแอจากกุศลละมูล เป็นคนที่มากไปด้วยอกุศล มีกุศลมูลที่น้อยนะไม่สามารถจะข่มไม่สามารถจะปฏิบัตินะ ขัดเกลาตนเองได้ดีจึงชื่อว่าอ่อนแอตัวนี้นะคนพาล ส่วนบัณฑิตล่ะ บัณฑิตคือบุคคลที่ มีปัญญา บัณฑิตเนี่ยดำเนินชีวิตไปด้วยปัญญา นั้น บัณฑิตศัพท์เนี่ย มาจากว่าปันดะนะปันดะบัณฑิบัณฑิธาตุก็เรียกนะ ก็แปลว่าเป็นไปด้วยปัญญาดำเนินชีวิต ในประโยชน์ทั้งหลายแม้ที่ละเอียด ได้แก่รู้อาการ มีการบีบคั้นแห่งอริยสัจจะมีทุกข์เป็นต้นอันนี้สูงสุดเลยนะถ้าหากว่ารู้อริยสัจ แต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ย ก็สามารถที่จะรู้เรื่องของประโยชน์ในโลกนี้นะประโยชน์ในโลกหน้า รู้ได้เลยโยมคนที่ดำเนินชีวิตเป็นนะเขาจะใช้สอย ทรัพย์ต่างๆอย่าง ละเอียดละเมียดละไม ไม่ประมาทมัวเมาสุรุ่ยสุร่ายนะใช้สอยทรัพย์เป็นดูแลตัวเองเป็น ทั้งบริหารบุคคล รอบข้าง คนที่อยู่ในครอบในครัวใช่ไหม คนใกล้ชิดคนในองค์กรต่างๆถ้าเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยจะฉลาดในการบริหาร แล้วก็ตัวเองก็ ตั้งตนอยู่ใน คุณธรรม ถ้าเราคบคนเช่นนี้เป็นสหายเป็นมิตรเป็นเพื่อนโยมว่าดีไหมดีอย่างเดียว นะ บุคคลใดไปคบกับบัณฑิตบุคคลนั้นเจริญอย่างเดียว คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล นะ คำโบราณก็ยังมีเกี่ยวเนื่อง เชื่อมกัน ทีนี้ บัณฑิตไม่ใช่รู้ประโยชน์เฉพาะโลกนี้โลกหน้าเท่านั้นยังรู้ประโยชน์สูงสุดคือปรมัตถประโยชน์อันนี้ เป็นบัณฑิตที่ยอดเยี่ยม กล่าวคือบัณฑิตยิ่งกว่าบัณฑิตก็คือพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า พระองค์ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างสัพพัญญูเนี่ยไม่มีคำว่าไม่รู้ ทุกสิ่งทุกประการนั้น แต่ว่าพระธรรมคำสอนเนี่ย เมื่อเวลาแสดง ก็ต้องแสดงตามอัธยาศัยของบุคคลที่จะได้รับฟังได้รับประโยชน์ ท่านนี้จะได้รับประโยชน์ในโลกปัจจุบันนี้ ท่านก็แสดงให้ หรือประโยชน์ในโลกหน้าก็แสดงให้ บางท่านไม่มีอัธยาศัย ในการที่จะบรรลุธรรมในชาตินี้ก็กล่าวธรรมเป็นประโยชน์เกื้อกูลในการอยู่ในปัจจุบันแล้วก็ประโยชน์ในโลกหน้าบางท่านมีอัธยาศัย ทั้งโลกนี้โลกหน้าแล้วก็สูงสุดก็กล่าวธรรมให้ฟังเพื่อเป็นอุปนิสัยอัธยาศัย บรรลุธรรมในปัจจุบันหรือในชาติอันใกล้ๆ นั้นพระองค์ทรงแสดงทั้งหมด ไม่ว่าประโยชน์ โลกนี้โลกหน้าสูงสุด และบุคคลที่ประพฤติตามพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นพระสาวกทั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นบัณฑิตด้วย และคนทั้งหลายที่ประพฤติ ธรรม อันสงเคราะห์ได้กับพระธรรมคำสอนนี่ก็เป็นบัณฑิตได้บางทีก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าต้องเป็นคนในศาสนานะ ไม่ได้บอกตัวประกาศตัวเป็นชาวพุทธนะแต่เขาถ้าหากว่าเขาประพฤติธรรมกายวาจาใจเขาบริสุทธิ์ เขาก็เป็นบัณฑิตได้นะโยม บัณฑิตได้เพราะว่าบุคคลดำเนินชีวิตด้วยปัญญาแต่ว่าสูงสุดก็คือในพระศาสนานี้ ทีนี้ ในเรื่องของ มงคลข้อนี้เนี่ย มีความแตกต่างกันอย่างไรระหว่างคนพาลกับบัณฑิตโยม คนพาลกับบัณฑิตเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร พระสูตรท่านก็กล่าวเอาไว้เยอะนะ ลักษณะของบัณฑิต มาในลักษณะของพาลบัณฑิตเนี่ย นำเนื้อความนี้มากล่าว ต่อเชื่อมกันก็แล้วกัน เรื่องของดาบสสอนบุตรโยมฟังหรือยังตรงนี้ ดาบสสอนลูกอะฟังแล้วเหรอ อ๋อฟังแล้วผ่าน โยมนุชตั้งแต่พยักหน้าบอกว่าฟังแล้ว ถ้าฟังแล้วผ่านนะ ท่านบัณฑิตเทศแล้วใช่ไหม เทศแล้วก็ผ่าน ท่านบอกว่าอยู่แถวๆพระเทวทัตนะ
ไม่นำหาพระยัง กรุงเทพ บอกไม่ได้บอก
อ้าวก็เมื่อมีท่านแสดงไปแล้วไปเปิดดูกันแล้วกันทีหลังนะจะได้ไม่ต้องซ้ำท่าน แสดงขึ้นไปข้างหน้า ถึงตอนพระเทวทัตแล้วทีนี้พระเทวทัตเนี่ย เล่าให้ฟังตอนที่ตกนรกแล้วตอนนี้นะตอนที่ถูกธรณีสูบแล้วก็พูดถึงเรื่องพระเจ้าชาติศัตรู เกี่ยวเนื่องกันไปด้วย พระเจ้าชาติศัตรูเองแปลว่าอะไรนะ ผู้เป็นศัตรู ของพ่อตั้งแต่ยังไม่เกิดนะอาชาตะแปลว่าไม่เกิดนะศัตรูของพ่อตั้งแต่ยังไม่เกิดเลย ของบิดานั่นแหละ เกิดมาแล้วก็ตระกูลท่านก็เป็นอย่างนี้นะจากวงพระเจ้าอาชาติศัตรูไปเนี่ยลูกก็ฆ่าพ่อหลาย หลายราชวงศ์เลยนะสุดท้ายเนี่ย ประชาชนอมาตย์ทนไม่ไหวแล้วก็ยึด ราชสมบัติเลยในยุคหลังจากพระเจ้าปรินิพพานแล้วนะ ราชวงศ์เนี่ยฆ่าพ่อหลายราชวงศ์ คงจะทำกรรมแบบเนื่องกันมานะทำตามก็ด้วยแล้วก็อดีตเคยทำมาทำกรรม เขาเกี่ยวเนื่อง ในส่วนของปาณาติบาต เดี๋ยวก็ ฆ่าพระบิดาปรงพระชนพระบิดา แต่ตอนที่พระเจ้าอชาตศัตรูในตอนที่ปลงพระชนม์พระเจ้าพิมพิสารแล้วเนี่ยมันมีอย่างนี้นะโยมนะได้คนคนหนึ่ง คนคนนี้มีความสำคัญมากนะเราตรงนี้ก็แล้วกันเพราะว่า เหมือนเราทำผิดไปแล้ว ทำพลาดพลั้งไปแล้วเนี่ย คนทำผิดเนี่ยก็รู้นะเพราะว่า ทำความเศร้าหมองให้เกิดขึ้น ฆ่าคนนะโยมแล้วกูคนนั้นเป็นพ่อ นึกถึงที่ไรก็เศร้าหมองนะ นอนไม่หลับเลยนะตั้งแต่นั้นนะนอนไม่หลับเลย ไม่ได้ความสบายจากการนอน ไม่หลับตลอดทั้งคืน จึงมีเรื่องว่าท่านไปเดินอยู่บนปราสาท แล้วก็ไปเจอกับ เปรต ที่เดินทางไป รับส่วนบุญ อยู่ที่ เมืองเมืองอื่น ก็ถามว่าเป็นใครมายังไงเปลือยกายมา ถามว่าไปรับส่วนบุญเอาถ้าได้แล้วนะมาบอกด้วยนะถ้าไม่ได้ก็มาบอกแล้วจะทำบุญให้อุทิศให้ เนี่ยก็มีเรื่องมาอย่างนี้พระเจ้าอาชาตศัตรู แต่ก่อนที่ จะ ได้รับความเบาใจนะมาฟังสูตรหนึ่งโยมท่านฟังพระสูตรสูตรหนึ่งนะ จึงทำให้ ได้รับ ความสุขทางใจบ้างก็คือวางใจได้แล้วก็เข้าถึงความหลับ เหตุการณ์นี้อาศัยหมอชีวกโกมารภัจจ์หมอชีวกเป็นใคร เป็นแพทย์ประจำพระราชาประจำตระกูลฝ่ายในประจำพระเจ้าพระสงฆ์อุปถากพุทธเจ้า เป็นหมอประจำพุทธเจ้า หมอชีวกเนี่ย หมอชีวกเนี่ย นำเสด็จพระเจ้าอาชาตศัตรูเนี่ย ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้คนคนนี้แหละ ได้หมอชีวกเป็นพระโสดาบัน ก่อนหน้านี้ในพระราชาก็ปรึกษากับบรรดาอมาตย์ทั้งหลาย ปรึกษาว่าเอ๊นะ นี่ ว่า จะไปหาใครดี จะไปสนทนากับใครดี เรื่องราวมีข้อความใน มังคลตติปนีแปลดังนี้ว่าตั้งแต่นั้น พระเจ้าชาติศัตรูทำความชั่ว ตั้งต้นแต่การ นี่พระเทวทัตก่อนนะพระเทวทัตคบกับพระเจ้าชาติศัตรูทำกรรมชั่วตั้งแต่ต้นทรงนายขมังธนูไปเพื่อปรงพระชนพระศาสดา จนถึงการทำลายสงฆ์ โดยในที่กล่าวแล้ว ก็คือกล่าวไปตั้งแต่วันก่อนๆแล้วนะสุดท้ายทำกรรมหนักสุดอะไรพระเทวทัตเนี่ย ทำลายสงฆ์ นะ กิ้งหิน นะปล่อยช้างนารังคีลิงใช่ไหมส่งนายขมังธนูปล่อยช้างนารังคีลิงกิ้งหิน แล้วก็ ทำสังฆเภททำกรรมหนักที่สุดก็คือสังฆเภทนี่แหละสังฆเภทนะให้ไปเกิดในอเวจี ก็เลยเข้าไปสู่แผ่นดินพระราชาทรงสดับความเป็นไปก็สะดุ้งกลัวพระราชานี่คือใคร พระราชาก็คือพระเจ้าอาชาติศัตรูนี่แหละ สะดุ้งกลัวเลยนะแผ่นดินสู่พระเทวทัตไปแล้วไง ที่เป็นอาจารย์สอนมานี่นะ อาจารย์โดนก่อนแล้ว เราไม่โดนบ้างเลยนะแผ่นดินจะสูบแม้เราบ้างหรือหนอ ไม่ได้รับความสุขในราชสมบัติไม่ได้รับความสบายในการบรรทมเห็นไหมโยม หวาดหวั่นเสด็จเที่ยวไปใน เมืองในบ้านในเมืองก็เหมือนเปรตนี่ถูกแทงไปด้วยโทษโอ้ การลงโทษ เป็นอย่างนั้นเลยโยมหวาดสะดุ้งกลัวไปหมด พระเจ้าอาชาตศัตรูเนี่ย พิจารณาเห็นพระองค์ เหมือนถูกแผ่นดินสูบ เหมือนเสด็จออกไป จากเปลวไฟ ในอเวจีและเหมือนถูกให้บรรทมนอนหงายบนแผ่นดินแล้วก็ใช้ หลาวเหล็กตอกลงไปอันนี้ความรู้สึกของท่านเป็นอย่างนี้ พระเจ้าอาชาตศัตรู จึงทรงหวาดหวั่นอยู่คิดแต่เรื่องของการทรมานถูก ลงโทษต่างๆในโทษที่ทำไปแล้ว เหมือนไก่ถูกฆ่า ไม่มีความสงบเพียงครู่เดียว เท้าเธอ แม้ประสงค์จะเฝ้าพระศาสดาและทูลถามปัญหา แล้วให้อดโทษก็ไม่อาจเพื่อจะเข้าเฝ้าพระศาสดาได้ คิดอยู่นั่นแหละอยากจะเข้าหาพระพุทธเจ้าก็ยังไม่มีโอกาสเข้าเฝ้าแต่มันทุกข์ทรมานมากเลยนะ ทำโทษทำ สิ่งที่เป็นโทษลงไปแล้วเนี่ยเหมือนทำผิดอย่างแรง จนนึกโทษภัยอยู่ หวาดหวั่นพรั่นพรึงอยู่กับภัยที่ได้รับ แต่ยังไม่มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ขอขมาลาโทษ ทีนี้ ก็คิดอยู่ว่าตัวเองนี้มีความผิดมาก เพราะว่า ปรงพระจนทบิดาผู้เป็นอริยสาวกด้วย ในวันหนึ่งเนี่ยพระองค์ก็ตรัสถามหมอชีวกนี่นะมาแล้วโยมเหตุการณ์ตัวนี้ หมอชีวกโกมารภัจว่าขณะนี้ พระผู้มีพระภาคทรงประทับอยู่ณที่ไหนหมอชีวกก็กราบทูลว่าที่อัมพวัน ของข้าพระองค์ อัมพวันคือที่ไหนโยมอัมพวัน ก็คือที่ เมืองราชคฤห์นั่นแหละราชคฤห์ เป็น วัดที่หมอชีวกนี่สร้างถวาย อัมพวัน สวนมะม่วง ประทับ อัมพะนี่มะม่วงวนะแปลว่าป่าหรือสวนป่ามะม่วงของหมอชีวก แล้วบอก ที่ประทับของพระศาสดา ในว่าในการก่อนหมอชีวกก็จัดแจงที่พักกลางคืนที่พระกลางวันที่เร้นกุฏิและมณฑปที่อัมพวัน และก็สร้างพระคันธกุฎีแด่พระศาสดาเห็นไหมเป็นวัดวัดหนึ่งนะ สร้างพระคันธกุฎีด้วย แล้วทรงมอบสวนมะม่วงนี้ มอบสวนมะม่วงให้ใคร ที่พระเจ้าพิมพิสารเนี่ย ประทานให้แก่ หมอชีวกนะสร้างเป็นวัดวัดหนึ่งนี่วัดนี้หมอชีวกสร้างเลยนะ พระเจ้าพิมพิสารนี่สร้างวัดชื่อว่า เวรุวันหมอชีวกสร้างวัดชื่อว่า อัมพวัน เวรุแปลว่าไม้ไผ่ อัมพะแปลว่ามะม่วง สองที่ก็ มีชื่อต่างกันแล้วก็อยู่ต่างที่กันด้วยนะคนละที่ ครั้งนั้นพระราชาก็ทรงทำหมอชีวกให้เดินทางนำหน้าให้หมอชีวกนี่ออกหน้าก็คือให้นำทางไป เสด็จไปสู่ชีวกกัมพวัน ในเวลากลางคืน ในวันนั้นแลถวายอภิวาทพระศาสดา ทรงทำอัญชลี แก่ภิกษุสงฆ์แล้วก็ประทับนั่ง ที่อันสมควรข้างหนึ่งทูลถามปัญหา ที่กล่าวไว้แล้วในสามัญญผลสูตรนี่คือเรื่องราวที่ปรากฏในพระสูตรทีฆนิกายนะโยม ได้ไปถามปัญหานี่แหละและพระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงสามัญญผลสูตร จบพระธรรมเทศนาเนี่ยพระราชาเนี่ย เป็นผู้ที่ ระงับความกระวนกระวาย มีใจตั้งมั่นนะไม่กระสับกระส่าย เหมือนตอนที่เป็นมาแล้วก็ได้รับพยากรณ์ด้วยนะ จากพระพุทธเจ้า ว่าในบรรดาปุถุชนเนี่ย ผู้ที่มีความเลื่อมใสเนี่ยเช่นกับพระเจ้าอชาตศัตรูนี้ไม่มีแล้ว มีความเลื่อมใสปุถุชนนะ มีถามว่ามีโอกาสบรรลุธรรมไหม ไม่มีแล้วนะเพราะว่าได้ฆ่าพระบิดาไปแล้วปรงพระชนพระบิดาปรงฆ่าพ่อนะโทษหนัก อานันตริยกรรม แต่ว่าเลื่อมใสมาก แทนที่จะไปตกนรก ขุมที่เรียกว่าอเวจีนะหลังจากที่ ตายไปสวรรคตไปเนี่ย ก็ไปตกนรกหลุม ที่ไม่ลึกมากนัก ชื่อว่าโลหะกุมพีนรก นรกหม้อน้ำโลหะ ใช้เวลา 30,000 ปี ลงไปถึงข้างล่างปากขอบหม้ออีก 30,000 ปีขึ้นมาถึงข้างบนพลิกไปพลิกมาเหมือน หม้อต้มข้าวนะ โยมเสน่ห์ต้มข้าว นะ เวลาต้มข้าว ก็ต้มข้าวสวยก็แล้วแต่ เม็ดข้าวมันก็จะพลิกไปพลิกมาลงข้างหม้อแล้วก็ขึ้นมาตอนเวลาน้ำเดือดใช่ไหม น้ำเดือดมาถึงข้างบนหม้อแล้วก็ไหลลงไปอีกอย่างนี้แหละ นรกขุมนี้เหมือนกันเลย ถ้าหากอุปมาเม็ดข้าวเหมือนกับ สัตว์นรกก็จะถูกพัดไปด้วยกำลังของน้ำโลหะ ก็ได้รับความทุกข์ความทรมานเดือดร้อน แต่ว่ามันใหญ่มากหม้อนี้นะ ใช้เวลาต้อง 30,000 ปีนะกว่าจะถึงปากหม้อ ตอนที่มันพัดไปนะน้ำโลหะก็พัดไปพลิกซ้ายพลิกขวาไปถึงปากหม้ออีก 30,000 ปี ลงมาถึงก้นหม้อ นานนะตอนนี้ไม่รู้ไม่ได้กี่ปีเองนะอีกนานนะ อีกนาน แต่อย่างไรเสียก็ยังดีกว่า อเวจีนะโยมอเวจีเนี่ยขยับเขยื้อนไม่ได้เลยพระเทวทัตใช่ไหมโดนเสียบเอาไว้ทะลุอก ข้างหน้าข้างหลังแล้วหอกไอ้เหลานั่นน่ะเท่าลำตาล เท่าต้นตาลน่ะแล้วก็แดง ลูกชนโชติช่วง แทงทะลุอกลงข้างล่างนะข้างทะลุหัวลงข้างล่างทะลุสีข้างซ้ายออกข้างขวา ทะลุข้างหน้าออกข้างหลังมือก็ถูกตรึงเอาไว้ใน ฝาผนังขยับไม่ได้หัวก็จมไปในแผ่น กำแพงเหล็กเท่าหมวกหูลงมาถึงหมวกหูข้อเท้าก็จมลงไปภายใต้ขยับไม่ได้เลยนะตรึงอยู่งั้นแหละตอนนี้ก็ยังตรึงอยู่นะ นิ่งเลย ร้อนยังไงก็ขยับอะไรไม่ได้ บอกว่า ถ้าเทวทัตนี่มีโทษมาก ทำร้ายพระพุทธเจ้าผู้ไม่หวั่นไหว พระเทวทัตก็ไม่หวั่นไหวเหมือนกันนะคือไม่ขยับขยับไม่ได้ นี่คือความทรมาน พระเจ้าอชาตศัตรู ได้ ฟังธรรมเทศนาแล้ว ทีนี้เป็นผู้ที่มีความสำคัญตั้งแต่วันนั้นมาได้ฟังพระธรรมเทศนาเนี่ยโยม ตอนที่เรื่องราวตอนที่ ฟัง สามัญญผลสูตรเสร็จเนี่ย ความศรัทธาของพระเจ้าอชาตศัตรูเนี่ย ตั้งพุทธเจ้าไว้เคารพอย่างยิ่ง โยมเห็นมีใครเคารพมากขนาดนี้ไหม ถอยหลังออกมาประคองอัญชลี ตั้งแต่ฟังประคองอัญชลีแล้วก็ถอยหลัง ไม่หันหลังให้พุทธเจ้าเลยนะ ไม่หันหลังให้พุทธเจ้าถอยหลังเอาหน้านี่นะก็ต้องชำเลืองมองนะ ถอยหลังถอยหลังจนสุดสายตาแล้วก็กราบ กราบแล้วจึงไป สุดคลองพระเนตรเลย ไกลนะ อันนี้คือความเคารพ การหันหลังให้ถือว่าไม่เคารพ ไม่เคารพเวลาเราประทักษิณน่ะเราต้อง เอาข้างขวาออกใช่ไหมโยม ประทักษิณน่ะประทักขินังเนี่ย ถ้าเป็นทิศแล้วก็ทิศ เบื้องขวา แต่ถ้าเป็นทิศเหนือใต้ออกตกก็แปลว่าทิศใต้ ประทักษิณเพราะเราจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกปุรพทิศตะวันออกเนี่ยปุรพะเนี่ยคือทิศเบื้องหน้าอาทิตย์ขึ้นก่อน ข้างขวาเราเนี่ย มันเป็นทิศใต้เรียกว่าทักขิณะ ทักขิณทิศหรือว่าแปลเป็นไทยทักษิณ ว่าทิศใต้ อุตระอยู่ทางทิศซ้ายมือใช่ไหมอุตระทิศเหนือ ด้านเหนือนู่น ข้างหลังก็ปัจฉิมะ ปัจฉิมะเบื้องหลัง ทีนี้ เวลาคำประทักษิณหมายความว่า เดินเวียนขวาเนี่ยคือให้ขวามือเนี่ยอยู่สิ่งที่เราจะเคารพ สังเกตดูข้างขวาของเราจึงต้องเราต้องเดินไปทางด้านตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมโยม ตามเข็มนาฬิกา อันนี้เราประทักษิณ เดินเวียนขวาก็คือ หัดมือข้างขวาแล้วอยู่ ให้ความเคารพ ในสิ่งนั้นในพระเจดีย์ในพุทธรูปในพระธาตุต่างๆเรียกว่าประทักษิณแบบนี้ถ้าเดินเวียนซ้าย ข้างซ้ายมันจะอยู่ เดินทวนเข็มอะ นาฬิกามือซ้าย แขนซ้ายจะอยู่ข้างในอันนี้เรียกว่าไม่เคารพในอัดนี้ แต่บนประเพณีไทยเรา ถ้าเป็นงานทั่วๆไปก็เวียนขวานะแต่ถ้าเป็นงานศพต้องเวียน ซ้าย งานศพ ก็เป็นประเพณีก็แล้วกัน แต่ส่วนใหญ่งานศพนี่ก็จะกลับกันหมดละเสื้อผงเสื้อผ้าแล้วก็จะเปลี่ยนหมดนะโยมนะ ใส่ข้างหน้าเป็นข้างหลัง พลิกหัวใต้ นะด้านใต้เป็น กลับออกขึ้นบนขึ้นล่างหันหัว ศพไปทางทิศตะวันตกอย่างนี้เป็นความนิยม แล้วก็เป็นประเพณีก็คงจะมีที่มาที่ไปแต่ตรงนี้พูดให้ฟัง เรื่องของประทักษิณ พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยมีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระเจ้าเป็นอย่างมาก ในบรรดาปุถุชนก็นี่แหละท่าน องค์นี้แหละนะท่านนี้แหละพุทธเจ้าทรงรับรองด้วยนะ ก็คงไม่มีใครเท่าท่านแล้วนะ ในบรรดาปุถุชนที่มีความเลื่อมใส สูงสุดแล้วเราจะบอกว่าเราเลื่อมใสมาก ก็ยังไม่เท่า เพราะว่า เราไม่รับพยากรณ์ใช่ไหมจากพุทธเจ้า พระเจ้าอาชาติศัตรูเนี่ยได้รับพยากรณ์และก็จะ เป็นผู้ที่ ยิ่งใหญ่ต่อไปในภายภาคหน้าเป็นพระอริยบุคคลเป็นพระพุทธเจ้านะ เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้านะพระองค์หนึ่งกันนะพระเจ้าอชาตศัตรูนะอยู่ในอนาคตวงศ์นั่นนะ สามัญญผลสูตรเดี๋ยวดูตรงนี้อีกนิดหนึ่ง จบเทศนาเนี่ยตรงนี้สำคัญจบพระสูตรนี้สามัญญผลสูตรเนี่ย พูดเรื่องข้อปฏิปทาปฏิบัติเพื่อความเป็นพระอริยะแล้วก็คุณ สามัญญผลที่จะเข้าถึงได้ ในปัจจุบันเนี่ย บอกว่าพระราชาเสื่อมจากโสดาปัตติผลเพราะถูกตัดอุปนิสัยแห่งมรรค ได้ถึงสรณะสามด้วย มอบพระองค์ก็หากว่าพระราชานั้นจักไม่ได้ปรงพระชนพระบิดา ก็จะได้เป็นพระโสดาบันบนอาสนะนั้นแหละ ถ้าไม่ได้ฆ่าพ่อ บรรลุธรรมตรงนั้นเลย บนอาสนะนั่นเลย แต่อันตรายแห่งการเกิดแห่งมรรคของพระราชานั้นเพราะการคลุกคลีกับคนชั่ว พระราชา ถึงสรณะอย่างนั้นแล้วประกาศความผิดที่ตนได้ทำแล้วเฉพาะพระพักตร์พระศาสดา ให้พระศาสดาอดโทษแล้ว เสด็จลุกจากอาสนะทรงกระทำพระทักษิณ3 ครั้งคือรอบพุทธเจ้า3 รอบ ตั้งอัญชลีไว้เหนือเศียร คำว่าอัญชลีเหนือเศียรทำยังไงโยมรู้จักอัญชลีเหนือเศียรไหม อัญชลีอ่ะ อัญชลีอย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้ เหนือเศียรตรงนี้ แล้วก็ประคองอัญชลี ตัวอย่างนะประคองอัญชลีเนี่ยเหนือเศียร ศีรสานามามิ ตั้งอัญชลีไว้เหนือเศียรผินพระพักตร์ตรงต่อพระศาสดาทรงก้าวกลับเห็นไหมไม่หันหลังให้นะ ผินหน้าให้อย่างเดียวผินพระพักตร์ตรงต่อพระศาสดา ทรงก้าวกลับตราบเท่า แดนที่พระเนตรเห็นก็คือจนสุดคลองสายตาจนสุดสายตาเลย และก็ถวายอภิวาทด้วยเบญจางคประดิษฐ์ที่ภาคพื้น ที่ละแห่งการมองเห็นแล้วก็ทรงหลีกไปอันนี้คือเรื่องราวของพระเจ้าอชาตศัตรูนะที่มาในอรรถกถาของสามัญญผลสูตร จะเห็นได้ว่า พระราชาเนี่ย ถ้าหากว่าไม่ได้คบกับพระเทวทัตความแปดเปื้อนก็จะไม่มีแต่นี่ไปคบกับพระเทวทัตก็เป็นเหตุให้พระองค์ทรง พลาดจากสมบัติ สมบัติที่เป็นอริยทรัพย์จะไม่ได้เลยโยมแม้จะเป็นพระราชาได้สมบัติต่างๆมากมายแต่ สมบัติที่ยิ่ง กว่าสมบัติทั้งหลายคืออริยทรัพย์อริยสมบัตินี้ไม่ได้เพราะว่าการคลุกคลีกับคนพาล คือพระเทวทัตนี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมากล่าว ให้กับ ญาติโยมทั้งหลายได้ฟังกันในวันนี้เป็นอุทาหรณ์เป็นแบบอย่าง ของการประพฤติปฏิบัติให้เราเห็นภัย เห็นโทษเห็นภัยของการคบคนถ้าหากว่าคบคนดี เป็นบัณฑิตแล้ว บัณฑิตก็พาเราไปหา ผลที่สูงสุด ตั้งแต่ในการอยู่ในปัจจุบันก็ดีในโลกหน้าก็ดีในโลก ที่เป็นอุตระก็คือโลกุตระ เข้าถึงมรรคถึงผลก็ดีบัณฑิตย่อมมอบให้ได้แต่ถ้าคบคนพาลแล้วประโยชน์ทุกอย่างก็จะไม่ได้ จะคลาดจากประโยชน์ทั้งหลายทั้งปวง ได้รับทุกโทษภัยนะเพราะการคบคนพาลภัยย่อมเกิดแต่คนพาลอุปัทวะย่อมเกิดแต่คนพาล ภัยย่อมไม่เกิดจากบัณฑิต อุปัทวะย่อมไม่เกิดจาก บัณฑิตนะบัณฑิตนำแต่ประโยชน์มาให้วันนี้อนุโมทนานะกับบรรดาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน นะที่แน่ๆเราก็ควรทำตัวเรานี่แหละในเบื้องต้นจะไปมองหาบัณฑิตที่ไหนก็มองหาพุทธเจ้านะบุคคลที่พุทธธรรมในส่วนเบื้องต้น ในการคบ นี่ส่วนหนึ่ง และมองย้อนเข้ามาในตนด้วยว่าตอนนี้เรามีคุณธรรมของบัณฑิตหรือไม่ ถ้าหากไม่มีรีบสมาทานนะ สมาทานปฏิบัติไว้หรือมีอยู่ก็พอกพูนไว้อย่าได้ประมาท เพราะว่าถ้าประมาทแล้วนะ ก็มีโอกาสที่จะตกจากธรรมของบัณฑิตได้นะในการดำเนินชีวิตนะไม่โกรธเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ ไม่ทำร้ายใครนะ ในเรื่องของศีลห้าก็รักษาให้ดีศีลแปดศีลอุโบสถ และคุณธรรมต่างๆที่ทำอยู่ให้ทานนะตามโอกาสต่างๆตามกำลัง และ เป็นผู้ที่ไม่เสื่อมจากธรรมที่ได้มาแล้ว ในครั้งที่ คุณธรรมต่างๆเจริญไว้อยู่ก็พอกพูนขึ้นไปวันนี้อนุโมทนากับญาติโยมทุกคนทุกท่านขอ อานุภาพแห่งพระรัตนตรัย มีคุณพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปกปักรักษาท่านทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นจากทุกข์ถึงสุขอันคือพระนิพพานจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จโดยทุกท่านทุกประการเทอญ